คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมแนะนำวิธีการดื่มเหล้าแอบแซง นะครับซึ่งเป็นเหล้าของฝรั่งเศสกับเพื่อนผมที่เป็นคนฝรั่งเศสนะครับว่าเขามีวิธีการดื่มยังไง แต่วันนี้ครับเซอร์ไพรส์กว่า ผมมีเพื่อนนะครับเป็นคนรัสเซียนะครับคุณเอวานะครับวันนี้
Hello.
นะครับคุณเอวาจะมาแนะนำวิธีการดื่มเหล้าไทยนะครับหรือว่าไทยรัม นะครับเจ้าขวดนี้นะครับว่าคนรัสเซียเขาดื่มมันยังไง เดี๋ยวให้คุณเอวาทำให้ดูนะครับ please.
Okay, my friend. Ваше здоровье.
Yep. นะครับ คนรัสเซียเขาดื่ม วิสกี้หรือว่ารัมนะครับกับนมนะฮะเขาไม่ดื่มกับน้ำนะฮะหรือว่าเขาไม่ดื่มกับโซดานะครับเขาบอกเขาดื่มไม่ได้นะครับเขาต้องดื่มกับนมเท่านั้นนะครับนี่เรื่องจริงนะครับเป็นไงครับเซอร์ไพรส์ไหมครับ